สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อพี่น้อง
ใหม่ที่เราไปหาหั่นแหละ
พอ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับเมนูหน่อไม้คือเก่า สิเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องซุปหน่อไม้ตอนนี้เรากำลังต้มหน่อไม้เนาะต้มหน่อไม้ใส่ใบยะนางแต่ว่าหน่อไม้นี่ให้แม่น้องอันต้มมาแต่นาเลยเนาะพี่น้องเทื่อหนึ่งเราก็เลยมายองน้ำยะนางใส่เนาะ น้ำยะนางสิยองใส่อันนี้พี่น้อง ยองใส่แล้วก็มาคั่วมาต้ม แล้วก็สิซุปอีกรอบหนึ่งเนาะ จะสิอุ่นปิ้งไก่บ่
อุ่นหั้นแหล้วมันบ่สุก
อุ่นให้มันแหมๆจังแซ่บเนาะ
มันบ่สุกแล้วก็ปิ้งมาบ่สุก
เอาถ่านใส่ คั่วไปอีกก่อนจักหน่อยพี่น้องให้น้ำมันบก มื้อเฮาสิเฮ็ดซุปเนาะพี่น้องปกติเฮาซุป ซุปหน่อไม้เฮาสิสามารถใส่ปลาอย่างอื่นก็ได้เนาะว่าสิเป็นปลาทูปลาข่อปลาหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเฮามีปลาหยังเฮาก็ใส่ปลานะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่มีปลาเนาะพี่น้องเฮาก็เลยเอาปลากระป๋องเนาะ ตอนปลาในปลากระป๋องมาใส่เฮาเอาแต่เฮาเอาแต่ตอนเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้เอาน้ำมะเขือเทศหั้นนะ เอาแต่ตอนมันแล้วก็เอามาต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเอามาตำใส่ซุป ลองเบิ่งพี่น้องปีใหม่ก็เฮ็ดซุปบ่ค่อยเป็นนะพี่น้องบ่ค่อยเฮ็ดซุปหน่อไม้ แล้วก็มื้อนี้ก็คือก็ได้ของแซ่บเนาะพี่น้องได้ปิ้งไก่นาป่งมื้อนี้บ่าวสุก มาแต่ลำนาเนาะมาแต่ลำนาอยู่สวรรค์ ซอยเจอำมาลาบ่าวสุกก็ซื้อปิ้งไก่มาฝากเนาะพี่น้องตัวหนึ่งปิ้งไก่นาป่ง เพราะว่า เพราะว่าทางผ่านเนาะทางผ่านจากสะหวันนะเขตก็คือเมืองคงเนาะพี่น้องเมืองคงแขวงสาละวัน บ่าวสุกได้ปิ้งไก่มา ปิ้งไก่นาป่งเนาะเหล้าขาวเมืองคงรำวงสาละวันเป็นคำขวัญของ ของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง โตละหนึ่งแสนกีบพี่น้องโตละหนึ่งแสนกีบก็ประมาณเป็นเงินบาทก็ ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ตัวใหญ่ได้พี่น้องอู้ได้ของแซ่บ
ทานมันติดก่อนเด้อ
นี่ขอบใจบ่าวซุกเด้อพี่น้องครับบ่าวซุกคือไผบ่าวซุกก็คือเป็น เอื้อยน้องกับปีใหม่เห็นเนาะพี่น้องลูกเอื้อยลูกน้องเฮ็ด YouTube คือกันเนาะแบบแบบ เอฟ ซี อาจสิบ่ฮู้เนาะว่าบ่าวซุกคือไผบ่าวซุกอินดี้เนาะพี่น้อง
อันนั้นเด้อ ให้มันเครื่องก่อนเด้อให้ทานเครื่องก่อน
ให้ทางเพื่อนก่อนบ่
อืมมันสิเหม็นสี
แบ่งเอาคนละครึ่งออกไปกิน
บ่เอา
มาพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิมาสูบเนาะทำการสูบ อันนี้เป็นข้าวเบื่อเด้อพี่น้องข้าวเบื่อเหลือง อันนี้เป็น ตอนปลาเนาะตอนปลาที่เฮาเอามาจากปลากระป๋องนั่นแหละพี่น้อง ตำ บ่เคยอันนี้ซุปใส่ปลาปลากระป๋องได้พี่น้อง มันบ่มีป่นนะก็เลย ซุปใส่ปลากระป๋องซะ
มีปลาทู
ใส่พริกขัวลงไปเนาะพี่น้อง พริกป่น
ยัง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 ใส่อันนี้ลงไปจังปรุง
ยัง ใส่น่ะ
เอาหน่อไม้ลง
ใส่หน่อไม้ก่อนบ่
อืม
มา ใส่ลงไปเลยก็ได้ ตักใส่
เอายังใส่แล้ว
ใส่แต่อันนี้ข้าวคั่วข้าวคั่วกับพริกป่นกับอันนั้นแหละสามอย่าง
เดี๋ยวใส่อีกที่รังอะไรเขาหัว
แบบอันใดเฮาบ่พอจัง ตื่มใส่ทีหลัง
เอา หายปวดบ่วะ
เบิดแล้วนะ
บ่ตัวเนาะให้บ่แบ่งให้บ่สุกน้ำ อยากกินบ่เบิด อ๋อจะได้บ่มีหน้าไปขอประแบ่ง
เออเดี๋ยวเขาไปซัก พี่น้องหน้าตาของซุป ตำตำให้เข้ากัน น้ำใหม่เผาแต่ว่าเนาะ
อืมทำไมเฮาไปหาหาแหละ
อืม
ตัวของเฮาไปหาแหละเขาไว้ ยังลงไปเนี่ย สบายดีพี่น้อง ใส่อันนี้ต้องลงไปเลยเครื่องปรุง
น้ำปลาแดกคันอยู่ในนี้น้ำปลาแดก คันใส่แล้วแต่ว่าคันบ่พอก็สิได้ใส่อีก
เก็บมาแขะคืออะไรมันสิแก่สิ เฮ็ดหยังสุดหน่อย
เป็นนัวพี่น้องของขาดบ่ได้
ง่าเออง่าเฮาคือบ่เห็นแม่
เออแม่หน้าเฮามีอยู่บ่
นี่ มาแหละง่าบ่เห็น
เอ้าคนขึ้นเทิงบางน้ำถ่วมนี่ต้องเลื่อนดี
แม่เอามาเบิ่งค่ะแม่คันมีใส่อันนี้เขาไปเพิ่มเนาะพี่น้องเขาเบื่อเรื่องหอมๆเลยขัวใหม่ๆแล้วก็ใส่อันนี้เป็นน้ำน้ำต้มปลาเนาะพี่น้องมีน้ำปลาแดกใส่ขนมน้ำเนี่ยรสดี
โอ้มันหันจะอยู่ใส่หน้าหลังฮะเห็นแต่ถุงเดียวนี่
อืมหน้าขาวหันได้แซ่บ
เอาไปขัวกินไป
อันไหนจะมาอยู่ใส่เขาคนถึงเหือจะเขาไปปลาไปใส่
พริกป่นเนาะพี่น้องใส่ลงไปอีกใส่ตามหมากนะพี่น้องเครื่องปรุงหอม
นี่เลยกระจ้าจะมาบ่เห็นกระจ้า
เอาไปหน้าคิดว่าเอาเมื่อ
ซีมก่อนพี่น้องบานนี้
ยังยังยังล่ะ
งาเขาใส่เขาโหยใส่ที่ดังก็ได้งา
ต้นหอมได้ใส่แล้วบ่
อย่างต้นหอมหมักหมักนาวท่านได้ใส่เพราะว่าอยากลองซีมเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ใส่มะนาว
โอ้ยใส่บักนาวหาแล้วยังบ่ทันได้เข้าหรอกบ่ทันใส่บักนาว
อืม
ก็ก็บ่ต้องใส่ให้เปรี้ยวแห้ง
แซ่บแล้วใส่บ่บักนาว
ใส่ใส่ต้องใส่
เพราะว่าที่เฮาถามว่าใส่บ่บักนาวเนาะพี่น้องคันคำว่าซุปบางคนเพิ่นสิบ่ค่อยมักใส่ส้มหั้นนะก็แล้วแต่แบบบางคนเพิ่นก็มักหั้นนะ
เอาบ่ต้องใส่ให้ส้ม
ใส่พอให้มันมีกลิ่นหอมจังหน่อยเนาะ
อืมบ่ต้องใส่ให้ส้ม
ซีมเบิ่งพี่น้องใส่มะนาวลงไปแล้วสิเป็นจังได
ใส่ต้นหอมลงไปเหรอวะ
ยัง
หอมใส่ลงไปเลย
หอมแล้วบ่ ขัวงาพี่น้อง
หอม หอมเลย
เดี๋ยวจะนอนมันก็เลิกสิแต่ หมอตัวนี้มันหมอมันหนา
มะนาว
บ่หอนง่ายคันมันหอนก็หอนเทิง ปิ้งไก่เนาะพี่น้องสุกแล้วว่าปิ้งไก่
ยังสิปิ้งอีก
แล้วก็อ้อปลากระป๋องเนาะปลาป๋องป๋องเดียวพี่น้องความมาป๋องใหญ่เอาออกไปใส่ซุปหน่อไม้กับบักหลายๆมันเนาะ
กูบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าของใหญ่ปาน
ปลาป๋องป๋องบักใหญ่นะเป็นสิบปลายโตพุ่นนะฮะป๋องหนึ่งมีปลา
เออสิบปลายโตกูบ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ หรือว่าหรือว่าเขาบ่เคยซื้อบ่อยู่ประเทศไทยเขาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่บ่แม่น จักมันขอยย้านปลาป๋องเวียดนามบ่หรือว่าปลาป๋องหยังแต่ว่าน่าจะบ่แม่นของไทยเดี๋ยวสิให้เบิ่งกระป๋องมันพี่น้อง
บ่ แม่นอยู่อยู่ประเทศไทยบ่เคยเห็นจักเทื่อ <laughs> มาไปบ่เห็น
มาเอาไปแล้วบ่
อืมผู้ใดอยู่ผู้ใด
บ่เห็นโอ้ นี่เด้พี่น้องปลาป๋องที่เฮาเอาใส่ซุปหน่อไม้ความแบบกระป๋องใหญ่
สิบปลายโตนะ
สิบปลายโต จักแม่นของไทยหรือบ่นะจะบ่แม่นของไทยละมั้งน่าจะของเวียด แต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือลาวเนาะพี่น้อง คันสิว่าปลากระป๋องลาวก็บ้านเฮามันบ่มีน้ำทะเลอะนะ
หอมแล้วพี่
หอมแล้วบ่ หอมก็เอามาข่อยสิตำ ตำใส่ถ้วย อันนี้ก็คือหน้าตาของซุปหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เอ้าตะกี้เฮาคือมีโคกน้อย
คงหน่อยเอาออกมาหน่าดิ
โอ้หันบ่เอ้าเฮาคือเฮามีโคกดิน
ครกมีแต่ครกใหญ่ นี่พี่น้องเราต้องตำก่อน เพราะว่าโคกเขามันอันนี้เนาะพี่น้อง ก็ได้ เนี่ยแต่ตำมันก็ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเนาะ
ใส่เบิดนี้เลยเนาะ
อืมใส่ไปก่อน
พอแล้วเนาะ
อืม
มันได้กลิ่นหอม
พอละ
อู้หอมอีหลีหอมกลิ่นงา
ซีมแล้วบ่ใส่ผักหอมด้วย
เสียดายแต่ผักหอมบ่หลายอย่างเนาะเข้าสวนบ่ได้
ขันผักหอมมันต้องมีผักหอมอ่ะเนาะ
ผักหอมใบเลื่อย
ผักหอมใบเลื่อยแล้วก็ผัก
สะระแหน่
ผักแพรวเนาะแล้วก็ใบสะระแหน่พี่น้อง
ผักแพรวบ่ปานใดดอกสะระแหน่
ผักแพรวก็มีอีกแหละ ผักบ่ใส่ก็ได้เนาะ
อืมบ่ใส่ก็ได้
นี่มันก็หลายละพี่น้อง
ใส่หอมเปรย์หอมใบเลื่อยกับ อันน่ะ กับอันสะระแหน่แซ่บอืม
ซิมเบิ่ง
เป็นตาแซ่บเลยอู้ฮ้อน
ยังหอนอยู่ล่ะ ก็บอก
เอาให้อีกก็ได้
ปลาแดกคันใดเขาบ่มีปลาแดกสมได้
บ่
อือมีแต่ปลาแดกดิบ
พอแหละเท่านั้นพอแหละ
แซ่บเนาะอยากสมๆจังมา
ใส่บักนาวไป
ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
ใส่บักนาวไปเท่าไหร่
เบิดหันแหละ
โอ้เบิดหน่วยโอ้โห
มันอยากสมสมน้ำหน่อไม้น้ำคันหน่อไม้เผามันสิออกสมๆ
จำพ่อว่าใส่บักนาวไปเบิดหน่วยคันกินกับข้าวหุงข้าวสวยไข่อีดอก
มีข้าวสวยแล้วมีแต่ข้าวเหนียว
ตัวนี้หันเอาสิเอามากินอยู่นอกเนาะพี่น้อง
แบ่งออกไปด้วย
หน้าฝนนี่ต้องฟ้าวเพราะว่าบ่มีสะพานให้ข้ามแล้ว
มื้ออื่นไปตลาดบ่มื้ออื่น
บ่มื้อฮื้อมื้ออื่นเตรียมของไปซื้อของ
เพราะว่าแม่น้องอันเนาะพี่น้องเราขายของอยู่ตลาด
บ่ตลาดนี้บ่ได้ลงลงคำแปงแล้วก็ไปต่อตลาดแดงเลย
ขายแต่ คำแปงเนาะ
แม่นมื้อหนึ่งก็ไปสองตลาดเลย
ขายแต่วันยังบ้านพฤหัส
กับวันอาทิตย์
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์สองเท่านั้นบ่
แม่นคันคันหน้าแล้งหั้นก็ได้ไปหลายหม้องหน้าฝนมันไปบ่ได้ไปสองหม้องแต่ว่าเราก็เอาถ้วยมาอีก
ใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ตัวนั้นก็ได้
แต่ว่าเราไปเบิดมื้อสองตลาดเลยรวดมื้อเดียว
พอได้ซ้ำนั้น
อยู่เพื่อนนะ
เออ
ตัวนี้เอาให้บ่าวสุกตัวนี้สิเอามากินอยู่นอก
ซุปหน่อไม้ของแซ่บเด้ออากะสิได้กินซุปหน่อไม้ปีนี้เนาะซุปหน่อไม้บ้านเฮาก็พอปานนี้แหละเนาะพี่น้องของกินจักสิกินอีหยังแต่ละมื้อเดี๋ยววันสุกเด้ฮะสุกเฮ็ดหยังเออแซ่บๆ
อืม
ซุปหน่อไม้
ตัดผมอยู่ที่
เฮ้ยสองอ้ายน้องตัดผม
ตัดผมพี่น้องสบายดี ขอบใจเด้อ
ซุปอันนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปไว้ขี้ไผ่
ซุปหน่อไม้ เอาไว้ขี้ไฟให้ช่างน้อยตัดผมให้พี่น้อง
บ่าวสุขมาแต่ดำนาซอยเจอำมาลาเนาะพี่น้อง
แม่นกำลังมาฮอดมื้อนี้แล้วพี่น้อง
จักมื้อวะสามมื้อบ่
เจ็ดแปดมื้อพอค่อยไป
เดี๋ยวสิ
เจ็ดแปดมื้อ
เออเออ
คือจังว่าไปบางอย่างนี่
ค่อยไป เจ็ดแปดมื้อแล้ว
ซอยแล้วจนเกือบแล้วเนาะ
อืม
ยังน้อยหนึ่งบ่
หากมันแล้วแล้วหน้าทงหนึ่งยังอีกทงหนึ่ง
อ๋อ
ฝนบ่ตกก็เลยมาก่อน
เจอำนาจนี่เฮ็ดหน้าร้ายเนาะ
อืม หน้าแล้วหลายหลายแนมจนสุดดง
อ๋อน้ำท่วมอยู่บ่สุผักน่ะ
อืม
ดีหรอกน้ำบ่ท่วม
มันเป็นโคกกูมาปุ๊บพอดีเห็ดปวกออกปั๊บหาย
โอ้ย เสียดาย
กูอยู่ถาเบิ่งเห็ดปวกบัดกูมาพัด เห็ดปวกออก พี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องบรร
สร้างน้อยตัดให้
บรรยากาศอยู่บ้านยามแลงๆ หมาตัวนี้สิขึ้นเฮือนล่ะ ย้อน เฮ็ดหยังกิน
มีปนกบอีหยัง
ซุปหน่อไม้
โอ้
อาหารบ้านเฮาบ่พ้นมีแต่หน่อไม้
เจอได้หลาย
กินข้าว
มามา
มา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าว
ใส่กรอกตัวนี้ บ่มีคนอยู่ในตลาดคือเจ้าเว้าโดยแม่มื้อเช้านี้
จักไปสิไปยามไปตลาดก็ผู้พ้นมาไผสิมาขายได้
บางมื้อน่ะก็ว่าสิไปตลาดกับฝนตกมื้อเช้านี้ว่าสิไปตลาดกับฝนตกพี่น้อง
ไปเด้อ
ไปบ่ล่ะมื้อเช้า
บ่ได้ไปแต่ว่าเราบ่มีคน
วันไปบ่
บ่ เข้าไป
ฝนตกพวมคนสิมาขายของไผสิมาละฮะ
มื้ออื่น ถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นว่าสิไปตลาดวัน ตลาดมันโคกถ้าเบิ่งบ่ฝนสิตกอีกบ่พี่น้อง
ว่าหยังอีกมื้ออื่น
มื้อมันเสาร์
มันเช้ามีตลาดมันโคกบ่
อืม วันพฤหัสตลาดคำแปงกับฝนตกวันศุกร์ตลาดนาคาม วันเสาร์ตลาดมันโคก
บ่ไปโทษสะอาดที่ค่ะมันมามันซื้อของกินน่ะ
ไปเองก็ได้ ย้านเราบ่จักซื้อบัดค่าเห็นอันนั้นอันนี้ในตลาดขาย ว่าสิซื้อซี้นหมูมายัดอั่ว อั่วหมู ปิ้งไก่บ่าวสุขเอามาให้เนาะพี่น้อง นี่ ปิ้งไก่นาป่ง ยุ่งย้ายห้ามพ้น
มันก็หาไก่บ้านมาปิ้งแล้วก็ ถ้าเป็นแบบดีๆคือสิแบบ ดังอยู่นะเนาะ
อืม
แต่ก่อนเขาปิ้งไก่บ้านบ่วะ ก่อนคือจั่งแซ่บ
แต่กี้เขาปิ้งไก่บ้านเนาะแม่
อืม ปิ้งแต่ไก่บ้านนะก็หาไก่บ้านไปปิ้ง
อันนี้มันบ่แม่นไก่บ้านเด้เนาะ
บ่ทรงแม่น
มันหยาบค่ะ
ซี้นไก่บ้านมันสิมีรสชาติต่างกัน
อื้อ มันสินัว
อืม แต่ว่านี่ก็แซ่บคือกันแต่ว่า ถ้าไก่บ้านมันก็สิหายากเดี๋ยวนี้ค่ะ
ใส่น้ำมันบ่เลยว่า
น้ำมันไก่เอง คันไก่บ้านมันบ่ได้มัน
เขาปิ้งเขาก็
มันว่าน้ำไก่บ้านมันบ่ได้มันปานนี้
เขาปิ้งเขาก็ทาน้ำมัน
แม่น
เป็นน่าจะเป็นไก่สามสายพันธุ์ก็บ่จัก ส้มบ่แม่
ใช่มะนาวบ่
อืม
เพราะกูว่าน้ำมันยังมาสุกไว้ค่ะ
ว่าสิบ่ใส่หรอก ใส่ปลาของเราใส่หน่อยหนึ่งก็ได้ บีบใส่จนสิเบิดหน่อย เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้องคันถ้ามีปลาเฮ็ดป่นหั้นแซ่บพอกิน กินแกงหลายก็บ่อยากเนาะพี่น้องกินต้มกินแกงหลายก็บ่อยากเปลี่ยนเมนูมาซุป
ไอ้ป๊อกเอาลงนะน้ำมันบ่ได้เอาสมอ
บ่ฮู้แล้วข้อยไปเฮือนป้าแมง
นะ ลงอีกอ่ะ
แล้วบอกข้อยอยู่ว่าคันสิเมือเตือนแหน่เด้อสิเอาต้มหน่อไม้แต่จักเลาเอาบ่เอาบ่จักคือกัน
บ่ได้เอานะ คือจะบ่เห็นขึ้นไปเฮือ
แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย